มากลัว
ใช่แค่พวกเราเล่นเนี่ยเรารอเลย
โอเคครับผม
ไม่กี่คนนะมันชน
วันนี้ก็อยู่กับผมมาร์ค 3K นะครับ
แล้วเราค่อยชน
เดี๋ยวผมบอกก่อนวันนี้ก็อยู่กับผมมาร์ค 3K นะครับวันนี้ก็
ปล่อยมาเรา
จะมาโชว์หน่อยว่าแก๊งน้อยแต่ 100%
ชนเลยพี่
หรือเปล่า
ชนเลย
ชนเลยชนเลย
ไอ้เหี้ยมันชนเฮ้ยไอ้เหี้ยมันชนเร็วจังวะ
นี่น่ะ
ปล่อยไม้ก่อนถ้าไม้ตีออกหลบนะถ้าไม้ตีหลบนะ ปล่อยปล่อยไม้ปล่อยไม้ปล่อย เอาตาย
ไป
หัน
โทษพี่โทษ
ตุดติดสลับมือป่ะนะปักเดียวเลย เฮ้ยทำไมมายังมา เอาให้ลงเอาไปงั้นเอาไว้ไซโอ้โห คือผมจะแบบไปลองซัดกับไว้ไซดูว่าไว้ไซอันนี้เปล่า อาวุธกระทืบดิเอา หัวเข้าบอก่อนเอาอาวุธอะ
รอ
เหลือ68เอง
ไป
เขาตัวบั๊กนะผู้หญิงอะ
เพิ่ง
อ้าว ผู้หญิงเข้ามาข้างนอกได้ไงวะนั่นอะ
ชนไว้ไซชนไว้ไซเขาบอกให้เราชนไปเลย
เดี๋ยวทำไมไว้ไซมัน
ไม่เอาวะเมื่อกี้หลุดมา3ตัวไม่เอาวะ
รอวิ่ง
เอาไหมเอาไหมลองชนไว้ไซดูไหม
ชนเลยชนเลยมานี่
ไป
ไล่ดิ
ชนเลยชนเลย
ชนเลย
เดี๋ยวผมขอชน
วิ่งเข้าไปอีโมเลยวิ่งเข้าไปอีโมเลยพี่วิ่งเข้าไปอีโม
แตกแล้ว
แตก
เรื่องเราเรื่องเรา
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เข้าไป
เฮ้ยทำเลโยข้างหน้า
แตกแล้วแตกแล้ว ระวังขี้นะ
ไม้
สวย
สวยสวย
ถอยมาถอยมาถอยมาสวย
สวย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 
เจ็บเจ็บเจ็บหมัดตัดให้มีดพอเออหมัดตัดให้ไม้พอ
ไม้ตีดิไม้
ไอ้เหี้ย
โอ้ยใส่ล่วงไปดิ ล่วงไปดินั่นแหละ
สวยสวย
เฮ้ยเนี่ย
เหลือ14เอง
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิง
พี่อีโมดพี่
เข้าไปนัวเข้าไปนัวมาฟักกับไว้ซ้ายเลย
สวย
เข้าไปนัวเลยเหรอ
เข้าไปตัดให้เข้าไปตัดให้มาฟักอ่ะ
เออตัดให้มาฟักมา
ขนับได้ปล่อย พูดในวอดัง
ตัดให้มาฟักเหรอ
เราอยู่เฉยๆพี่เดี๋ยวเขาหาเราไม่ทันเราอยู่
ผู้หญิงตัวบล็อกผู้หญิงตัวบล็อกผู้หญิงไว้ตัวบล็อกผู้หญิงไว้ตัวบล็อก ผู้หญิงไว้ใช้ตัวบล็อกนะ
ไหนผู้หญิงไฟไซส์ตัวไหนตัวคนไหนบักอ่ะ
หลุดไปแล้ว
อ๋อหลุดไปแล้วเหรอ เฮ้ยคนนี้
เข้า
เป๋คนนั้นเป๋สวย หัน
ไวเว้ย
ไหว ไหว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 
ไหวไหวไหว
ตายไปดิ
ไหวอยู่ไหวอยู่พวกพี่เขาน่าจะไหว
เอาเลยนะ
มาฟังเลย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 
เอาเลยเอาเลยเราได้เราได้
เอาเลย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 
เอาเลย
ตายตายตายเลยตัว
อีกหนึ่ง
สองตัวสองตัวสองตัวปล่อยเขาเล่นเออสวย
ไปดิ
เก็บเองเก็บเอง
ไอ้เหี้ยใครต่อยกูตาย
เก็บเอง
เก็บดิ
ปล่อยผมเก็บปล่อยผมเก็บยิง
มีโซเชียลอยู่มีโซเชียลอยู่มีโซเชียลอยู่
เฮ้ยสุดเล่นเล่นเล่น
เดี๋ยวโอ้โหเอาดิเอาดิ
สุดเงินชนให้หน่อยมันผมเก็บ
มาดิมาดิ
เอาดิเข้าหน่อย
มันไปแอบอยู่ไหนมาปะ
อาวุธเล่นให้หน่อยอาวุธเล่นให้หน่อยเดี๋ยว
อาวุธอยู่ไหนอาวุธอยู่ไหน
จ๋าผมตัดหน่อยตัดหน่อยตัดดิ
ไอ้คนอื่นเก็บก็ได้ฟอยไปเล่นเลย
โอ้โหโอ้โหเอ้าเกิดวันนี้เลยว่ะไอ้เชี่ยทำไมเกิดวันนี้เลยวะเอ้างงจัดโอ้เดี๋ยวเขาผมเข้าวอลเขาไปดูเหตุการณ์หน่อยนะมันไปแอบไหนมามันไปแอบไหนมา
ไหวไหวเราไหวเหลือกี่คนนะเหลือกี่คน
เมื่อกี้เราเหลือเป็น10เลยเมื่อกี้นี่
อยู่ข้างหลัง
เหลือเป็น10เลยยังแม่งหลบ
ไอ้ที่มันหลบ
มาฟักทั้งนั้นเลยพวกเราอ่ะ
เราสวยแล้วไอ้เหี้ยได้ทั้งอันนี้
ใช่เหลือกี่คนในวงเหลือกี่คน
ใช่เลยในวงเหลือเราเหลือเราวะ
เหลือป้าวงอ่ะวงเหลือพวกเราไหม
โอเคครับเฮ้ยเมื่อกี้มันมาจากไหนอ่ะไอ้เหี้ยคนดูคือแบบผมไม่เห็นเลย
ใช่ทุเรศไอ้เหี้ย
อุตส่าห์เก็บบทอ่ะ
มาจากไหนวะไอ้พวกนั้นอ่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้คือมันมาได้ไงอ่ะคือแบบงงจัดอ่ะอยู่เฉยแบบแหกพึ่มออกมาเลยประมาณ 7-8 ตัวได้อ่ะเชี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ